สวย
สวย อากาศดี
เอ้ยเติร์ด ใช่เติร์ดเปล่าวะ เฮ้ย เป็นไงสบายดีไหม
เอาไอ้เล็ก ไม่ได้เจอกันนาน โอ้
โอ้โห สบายดีนะ
สบายดีดิ แล้วมึงมาอยู่นี่ได้ไงวะ
ก็มาเที่ยวกับแฟนอะ เออเติร์ด อันนี้แฟนกูนะชื่อฝน ฝน อันนี้เติร์ดนะ เพื่อนผม แล้วมึงมาคนเดียวเหรอวะ
กูมาคนเดียว กูก็มาถ่ายรูปของกูประจำเนี่ยแหละ
งั้นดีเลย งั้นเราไปเที่ยวด้วยกัน
ไม่แล้วว่ะ มึงไปกับแฟนมึงเถอะ
เออน่า ไปเที่ยวด้วยกันเถอะ มึงถ่ายรูปเก่งไม่ใช่เหรอเนี่ย แฟนกูชอบถ่ายรูปนะ
เออ ก็ได้
เออ อย่างงี้ดิ ป่ะ โอ้ย นานๆเจอกันทีแม่ ทำเป็นไม่อยากไปเที่ยวด้วยกัน แล้วมึงพักไหนวะ เอาเหรอ ที่เดียวกันเลยวะ ไปไปไป ฮะ ม่อนอะไรสักอย่าง
คนนี้ชื่อฝน แฟนเก่าผมเอง ส่วนคนนี้ชื่อเล็ก เพื่อนสมัยตอนเด็ก ตั้งแต่วันนั้นที่เลิกกันมา ผมไม่เคยลืมเธอได้เลย ทำไมฟ้าถึงแกล้งผมให้มาเจอเขาอีก
โอ้ สวย ถ่ายรูปดีกว่า ถ่ายรูปดีกว่า ที่รักถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ เอาผอมๆนะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม
ไหนดูซิ สวยหรือเปล่า อุ้ย สวยๆ แต่เขาอ้วนอะ ถ่ายรูปดิ ถ่ายรูปคู่กัน ได้เก็บไว้เนาะ
หนึ่ง สอง สาม
ที่รัก ถ้าอยากถ่ายทางกูอะ มันเห็นแค่หน้า
เอาไอ้เติร์ด ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ได้เว้ย มามองกล้อง
เต็มตัวนะ
โอเค โอเค หนึ่ง สอง สาม อีกรูป หนึ่ง สอง สาม โอเค ดูดิว่าได้เปล่า
อุ้ย สวยๆ สวยๆ ที่นี่สวยเหมือนกันเนาะ บรรยากาศก็ดี น่าจะมาอีกนะ ว่าแต่เที่ยวที่นี่เราไปเที่ยวที่ไหน
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาไปม่อนแจ่ม
เย้ ไปเที่ยวม่อนแจ่ม ถ่ายรูปกันเยอะๆเนาะ สวยๆ สวย สวยมากเลย บรรยากาศก็ดี
เออ เดี๋ยวกูไปกางเต็นท์ก่อนนะ ฝากถ่ายรูปให้แฟนกูด้วย
เออ โอเคได้
เดี๋ยวพวกมึงตามมาแล้วกัน
เป็นไงบ้าง อยู่กับเขาสบายดีไหม
ก็ดีนะ แล้วเติร์ดล่ะ เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
เอาจริงๆนะ ตั้งแต่ที่เราเลิกกันไปอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยมีความสุขเลย แต่ทำไมคุณทิ้งผมไปอ่ะ
ฉันขอโทษ ถ้าสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่ทำแบบนั้น ก็คุณอะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองสักที ฉันอยู่แบบนั้นไม่ได้
แต่เราเคยสัญญากันไว้แล้วนี่ ว่าจะรักกันตลอดไป แต่ก็ช่างเหอะ วันที่ 20 ของเดือนที่แล้วอ่ะ คุณพาไอ้เล็กไปร้านโบสถ์ของเราใช่ไหม
ใช่ เราไปกันทุกอาทิตย์ ก็เพราะฉัน คิดถึงคุณไง เติร์ด เป็นไปได้ไหมถ้าเราจะ
คุณทำแบบนี้ได้ยังไง คุณก็รู้ เราไปร้านนี้แค่ปีละครั้ง ทุกครั้งที่ไปผมดื่มมันแค่3 ฝา คุณก็รู้เหล้านั้นผมสะสมมา6 ปี แต่คุณกลับดื่มหมดในคืนเดียว คุณทำแบบนี้ไม่เกินไปเหรอ ยังไม่หมดนะ แถมบุหรี่ที่ผมฝากไว้ครึ่งซองคุณก็เอาไป คุณดูสิ
นั่นไง นั่นไง คุณมาชิงเงินแบบนี้ไงเหล้าขวดจะไม่กี่ร้อย คุณยังดื่มตั้ง6 ปีอะ โอ้ my god คุณ ดีเลยที่ฉันไม่เอาคนอย่างแกเนี่ยทำมาทำผัวอ๋อไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลย
เออคุณก็ไปเลยไป ไม่ต้องมา
อะไรของพวกมันวะ